สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาไปกางเต็นท์กันที่ลานรักแคมป์ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ลานกางเต็นท์ที่นี่อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยค่ะ แถมเป็นลานกางเต็นท์ที่กว้างมากๆ และมีให้เลือกกางถึง 24 ลาน มีทั้งลานหินและลานหญ้าให้เลือกกางตามใจชอบเลยค่ะ สามารถ walk in ไปเลือกลานหน้างานได้เลยนะคะ ไม่ต้องจองล่วงหน้าค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ค่ากางเต็นท์คนละ 200 บาท เด็กความสูงต่ำกว่า 130 เซนติเมตรเข้าฟรี เด็กความสูง 130-150 เซนติเมตร คนละ 100 บาท เด็กความสูง 150 เซนติเมตรขึ้นไป ราคาเต็มคนละ 200 บาทค่ะ เช็คอิน 8 นาฬิกา เช็คเอาท์ 15 นาฬิกาค่ะ ที่นี่รับจองพื้นที่แบบเหมาลานด้วยนะคะ โดยต้องมียอดผู้จองจำนวน 8 คนขึ้นไปค่ะ ลานที่เป็นที่นิยมของที่นี่คือโซนลานหิน 14 ค่ะ ทริปนี้เราเลือกกางที่ลาน 9 ค่ะ สัญญาณโทรศัพท์มีค่อนข้างชัดทุกเครือข่าย บรรยากาศลาน 9 ค่อนข้างร่มรื่นและเงียบสงบค่ะ มีจุดพ่วงไฟฟรีให้หลายจุดเลยค่ะ ห้องน้ำสะอาดแยกชายและหญิง ห้องอาบน้ำเป็นแบบฝักบัว น้ำไหลแรงมากๆค่ะ จุดล้างภาชนะกว้างและสะอาดเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ อาหารการกินครบแบบไม่ต้องกลัวอด มีร้านขายอาหารให้บริการวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ และมีร้านค้าให้บริการของขายเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานเหล็กที่ใช้ข้ามไปลานกางเต็นท์อีกฝั่งค่ะ ที่นี่ไม่มีบ้านพักให้บริการนะคะ ช่วงที่เราไปน้ำเยอะและไหลค่อนข้างแรงเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยควรใส่ชูชีพลงเล่นน้ำ สามารถเช่าเสื้อชูชีพได้ที่ร้านค้าภายในลานค่ะ มื้อเย็นเราซื้อสลัดผักมาทานค่ะ
ไม่มีที่ใส่ชิ้น คนเยอะ
ชิ้นเดียวจบเลยอะ
อืม ชิ้นใหญ่
มีสลัดก็ต้องมีสเต็ก เราเลยย่างสเต็ก pork chop ด้วยค่ะ
อื้อหือ
พอเริ่มสุก กลิ่นหอมก็เริ่มโชยมาเตะจมูก
อืม
ฝั่งนครนายกฝั่งเขาใหญ่
ใช่
ลานมันเยอะด้วยนะ
ยังไงเขาก็มีคน
อืม
ลานตั้งหลายนะ
เอาเยอะ แต่แคมป์เลยนะ
จะเอาน้ำจะเอาเขามีหมด
อืม
ตอนกลางคืนอากาศไม่ร้อนอบอ้าวค่ะ
ข้างบนเป็นเนินเหรอ
ขึ้นเนินคนเดินอยู่ตรงนี้
อืม
มีคนอยู่เนี่ย
ใช่ มุมสูง
เออที่เอาขึ้นไปหรือมั้ง
ไม่ค่อยมียุงและแมลง แต่ตอนหัวค่ำมียุงอยู่บ้างค่ะ
แต่ไม่สวยนะรก มุมนู้นเนาะ
อืม
คือเหมือนมันไกลเจ้าหน้าที่อ่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ <laughs> ไม่ไหวดูแล ไกลเกิน
มันใหญ่มันใหญ่วะ
ใหญ่โอ้100ไร่เหรอ ที่ร้อย
นั่งกินไปเม้าท์มอยไปได้
ใช่
เออเบื่อขี้เกียจเติม
บรรยากาศดีค่ะ
ไม่ชัวร์เลย
เงินอะไรมัน
อืม
ไอ้พวกใช้บัตรใช้ wallet อะไรมันอ่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์แม่งใช้ที่เงินสด เบื่อเวลาจะเข้าแถวจ่ายตังค์
สำหรับคืนนี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดินชมบรรยากาศลานยามเช้ากันค่ะ บริเวณนี้เป็นลาน10ค่ะ ลักษณะเป็นลานหญ้ากว้างๆติดริมลำธาร ชมวิวเสร็จได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วค่ะ มื้อเช้าเราทำข้าวต้มทานกันค่ะ
ยศมา
ข้าวหมูอร่อย
หอมนะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ